เด็กๆวันนี้นะคะแม่ครัวจะมา สอนทำขนมปังปิ้งนะคะ เราก็มีอะไรคะนี่เขาเรียกว่าอะไรลูกขนมปังและอันนี้อะไรคะ
น้ำตาลทร
น้ำตาลทรายและอันนี้อะไรเอ่ย นมข้นหวานนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ มีเป็นขนมปังปิ้งแล้วก็ทานเลยทานน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็ได้ทานเป็นของว่างนะคะทานได้เลย ทานนะเดี๋ยวใครอยากจะทานยกมือ โอ้ยยกมือนะคะ
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายนั้นมันสนหรือเปล่า
ปัง ขนมปังเข้าไปนะคะ อย่าห้ามจับนะคะอันนี้
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
จะตักเป็นชิ้นๆให้กับเด็กๆได้รับประทานแล้วก็ได้ชิม อร่อยไหมคะเด็กๆอร่อยไหมคะ
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายนั้นมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ